สวัสดีเพื่อนๆทุกคนผู้ชมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ catcaster ค่ะ วันนี้นะคะ หน้าจอที่กำลังรับชมแล้วก็ภาพที่ดูเหมือนกับจะเก่าๆอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นคือเกม ACE online นะคะ เป็นเกมออนไลน์ที่วันนี้น้ำจะพามารู้จักกัน ACE online เนี่ยชื่อเต็มนะคะ อ่านได้เลยนี่ทุกอย่างเขาเป็นภาษาไทย อันนี้คือข้อดีมากๆของเกมนี้ ชื่อเต็มๆก็คือ Air Combat Extreme S Online นั่นเองนะคะ เรามาดูอะไรกันก่อนดี อันนี้คือหน้าแรกนะคะ หลังจากที่เรากดล็อกอินเข้าเกมมา มันก็จะขึ้นหน้านี้ แล้วก็จะมีผู้หญิงสวยสุดเซ็กซี่คนนี้นะคะ จีน่า เธอจะมาเป็นคนที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลือก เกียร์นะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูกัน เราจะมาพูดถึง รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเกมนี้ก่อน กันอื่นเลย ACE Online เนี่ยนะคะ จะเป็นเกมเกี่ยวกับการต่อสู้ทาง อวกาศ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นการต่อสู้ด้วยยานอวกาศดีกว่า ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะได้เลือกตัวละครเป็นยาน ซึ่งมีทั้งหมด 4 ประเภท 4 หรือเปล่า ใช่ 4 ประเภทนะคะ ซึ่งยาน 4 ประเภทนี้ก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบยานแบบไหน เครื่องบินแบบไหน ถ้าใครเป็นคนที่ชอบ เกมแนวเครื่องบิน ยาน บินเครื่องบินรบอะไรพวกนี้ห้ามพลาดจริงๆเกมนี้ เพราะว่าเนื้อหาของเกมก็จะเป็นการขัดแย้งระหว่าง เขาเรียกว่าอะไรนะ สองฝั่งอะสองฝ่ายในอนาคตมั้งก็น่าจะอนาคตแหละคนมาขับยานกันเฟี้ยวฟ้าวขนาดนี้ คือจะเป็นฝ่ายของรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายของกบฏที่เขาแบบทำสงครามกัน ซึ่งเกมนี้เราจะต้องเลือกเหมือนกับเราเป็นกองกำลังเสริมของเขาโดยการขับยานติดอาวุธเพื่อไปทำการรบกัน อ่ะ รู้สึกอยู่หน้านี้นานไปละ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าหน้าตายานเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง กดอะไรล่ะเนี่ย <laughs> กดปุ่มนิ้วโอเค
บีเกียร์ หรือที่รู้จักกันในนามแบรนดี้เบิร์ก สามารถโจมตีทั้งทางอากาศสู่อากาศ และทางอากาศสู่ภาคพื้นดิน ทั้งยังเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด ซึ่งมีวิถีการโจมตีอย่างรุนแรง
ว้าว มีการอธิบายให้เสร็จสรรพเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรหรือเปล่า อ่ะ สรุปง่ายๆก็คืออีหน้าตาแหลมๆเนี้ย ก็คือเป็นยานที่เขาเรียกกันว่า บีเกีย ซึ่งเรียกง่ายๆตามภาษาชาวบ้านคือเครื่องบินทิ้งระเบิดนั่นเองนะคะ เวลาเขาไปสู้รบเนี่ย ไอบีเกียเนี่ยมันจะทำหน้าที่ bomb อะเป็น air ground แบบ bomb ปึ้มปูแบบว่าทิ้งระเบิดเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องบินทิ้งระเบิดนั่นแหละ จบ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องบินถัดไปกันบ้าง ฝั่งไหนก่อนดี
M Gear หรือที่รู้จักกันในนาม Metal Burgle สามารถเคลื่อนไปทางข้างหน้า หรือถอยหลังได้อย่างอิสระ ใช้เพื่อต่อสู้ประจันบานและคอยสนับสนุนระหว่างปฏิบัติการ สามารถใช้ทดสอบ skill ทางการซ่อมแซมสนับสนุน
อ่ะฮะ ถัดมานะคะ M Gear M Gear นี่ถ้าให้สรุปแบบง่ายๆนะคะ ก็คือมันเป็นเหมือนสาย support เป็นเครื่องบินขนเสบียง เป็นซึ่งความสามารถหลักๆของมันนะ คือไม่ใช่แค่ขนเสบียงนะ อันนั้นคืออาจจะเป็นในความเป็นจริงก็คือพวกเครื่องบินเสบียง แต่ M Gear ในเกมนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่าจุดเด่นๆของมันเลยคือมันสามารถเล่นเป็นสายอึดและถึกแบบถึกมากๆ รวมถึงสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ สามารถเรียกเพื่อนไปยัง map ต่างๆในเกมที่แบบว่าจะเกิดการสู้รบได้ คือฮิวเพื่อนก็ได้ คือเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร เหมือนสายพระอ่ะแต่ว่าเป็นยานอวกาศ อ้าว ไปดูเกียร์ถัดไปเลยค่ะ
A Gear หรือที่รู้จักในนาม Anima Morta มีความสามารถในการโจมตีทั้งภาคพื้นดินสู่พื้นดิน และพื้นดินสู่อากาศ มีอาวุธมาตรฐานที่แข็งแกร่ง กับจรวด missile ที่สามารถทำลายล้างคู่ต่อสู้ในอากาศได้
ทีนี้เมื่อกี้บอกกันไปว่าเป็นเกมยานอวกาศใช่ไหม แต่อีนี่มันเหมือนรถถังมาเกี่ยวอะไรด้วย จริงๆแล้วเอเกียนะคะ เป็นเหมือนรถถังที่บินได้ น่าสนใจปะ คือดูภายนอกเอเกียเนี่ยอาจจะเป็นแบบเฮ้ยทำไมมันล้าหลังจังวะ ดูหน้าตาแบบว่ากระปุกกระ <laughs> กระปุกกระป้อม คือแบบว่าจริงๆแล้วเอเกียคือเป็นรถถังนะคะ ที่บินได้แล้วก็จะทำการสร้างป้อมในการโจมตี บอกเลยว่าเป็นเกียร์ที่โหดแล้วก็ เป็นเกียร์ที่ชนะทางไอเกีย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอเกียเป็นยังไง เกียร์สุดท้ายแล้ว
I Gear หรือที่รู้จักในนาม Idle Sniper เน้นการต่อสู้ประจันบานทางอากาศสู่อากาศ เป็นหน่วยที่คล่องแคล่วว่องไว สามารถเร่ง speed และโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่อง
ไอเกียนะคะ ยานลำสุดท้ายที่เราจะแนะนำนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นยานลำโปรดของน้ำเอง คือเล่นมากี่ปีแล้วก็คือจะเล่นแต่ไอเกียนั่นแหละ คือไอเกียเรียกง่ายๆคือเครื่องบินขับไล่ ซึ่งมันเป็นความชอบของเราเองที่อยากจะเล่นเครื่องบินขับไล่ ข้อดีของไอเกียคือว่องไว หลบหลีกอะไรเงี้ย เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นสายไหน ข้อเสียเหรอ มันก็ไม่เชิงเป็นข้อเสีย ข้อเสียคือมันบางมากนะคะ ไอเกีย แต่เดี๋ยวเราก็แนะนำกันไปครบละ คือเกมนี้มีแค่4เกียร์เนี่ยแหละ ทุกคนที่เล่นก็จะเลือกเหมือนกับยานของตัวเองว่าเราจะเป็นคนขับยานลำไหน แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้น เรายังเลือกหน้าตาตัวละครได้อีก ตรงนี้นะคะ คือหน้าตาตัวละครเรามาไล่กันว่ามีหน้าตาแบบไหนบ้าง เขาจะมีค่า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ค่า อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้คือเกี่ยวกับของยาน เดี๋ยวเราดูหน้าตาตัวละครกัน มีผู้ชาย4คน ผู้หญิงก็มีทั้งหมด4คน 5คนค่ะ 5คน อ๋อ ผู้ชาย5 ผู้หญิง5 ตามนี้นะคะ มา ลองสร้างตัวละครเลยแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ของน้ำขอเลือก คือออกตัวก่อนว่าเกมนี้นะ น้ำเคยเล่นเมื่อสมัย คือมันเป็นเกมที่มานานมากแล้ว แล้วก็ปิดตัวลงไป เมื่อสมัยประมาณ 6 ปีที่แล้วป่ะที่น้ำเล่นเกมนี้ แล้วก็คือพอมันปิดตัวลงไปเนี่ย ก็คือไม่ได้เล่นอีกเลย ลืมไปเลย แล้วก็ได้ข่าวมาว่า เฮ้ย เขาจะมาเปิดเซิร์ฟใหม่ ที่แบบมาเปิดเซิร์ฟไทยอ่ะอีกครั้งหนึ่ง คือตอนนี้ก็แบบเพื่อนๆอะไรเงี้ย ก็ส่งข่าวกันมาเยอะมาก จนทำให้ อ้าวเหรอ งั้นเราแบบต้องจัดหน่อยละ เพราะเคยยอมรับเลยว่าเป็นเกมออนไลน์ที่น้ำติดมากๆมากๆมากจริงๆ เกมนึงเลยทีเดียว อ่ะ ชื่อตัวละครพร้อมแล้วนะคะ White Cat แล้วกัน ไอเกีย แล้วก็กับเจ้า อวตารสีม่วงตัวนี้ เราไปดูกันค่ะว่าเข้าเกมไปแล้วจะเป็นยังไง ไปเลย ยังไม่เข้า <laughs> กลับมาหน้านี้ อ๋อ เราสามารถสร้างได้ทั้งหมด 3 ตัวละครนะคะ ตัวแรกของน้ำเป็นไอเกียละ เดี๋ยวเราไปดูกัน น่าจะพร้อมแล้วแหละรอบนี้ โปรดเลือกเมืองเริ่มต้น อ๋อ เขาให้เราเลือกเมืองค่ะ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเกมนี้มันเป็นการสู้รบระหว่าง2ฝ่าย นั่นก็คือรัฐบาลกับกบฏ BCU เนี่ยก็คือเป็นฝั่งรัฐบาล ANI เป็นกบฏ คือจริงๆแล้วนะมาชอบเล่นกบฏนะ เล่นกบฏมาโดยตลอดเลย แต่คือรอบเนี้ยไอ้เพื่อนที่มันชวนมา มันชวนไปรัฐบาลไง ก็โอเคไปกับมัน ไป มาฝึกผู้เล่นเริ่มต้นกันดีไหม อ่ะ ถือว่าเราทำให้ดูนะคะ เพราะเราก็ไม่ได้เล่นมานานละ ลืมไปแล้วเหมือนกันว่ามันทำอะไรกัน
ต่อไปเราจะเริ่มโหมดโปรแกรมฝึกสอนค่ะ หากคุณต้องการออกจากหน้าต่างฝึกสอนให้กดปุ่ม Escape เมื่อสำเร็จครบทุกหลักสูตรแล้ว โปรแกรมจะมอบไอเทมรางวัลให้ คุณสามารถทำภารกิจซ้ำเพื่อให้เชี่ยวชาญมากขึ้น
อ๋อมีรางวัลให้ด้วย
โปรดเลือกหลักสูตรที่คุณต้องการเรียนรู้ค่ะ
ไม่ตามแล้วจ้า อ่ะ งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ น้ำจะมาเล่นจนจบของ tutorial ให้ดูนะคะ แล้วก็คือจะเป็นการแนะนำเกียร์ แล้วก็การเล่นโหมดฝึกให้ดูว่าเขาควบคุมอะไรกันยังไงแล้วกันเนาะ อ่ะ เริ่มไล่ไปเลยตั้งแต่ข้อแรก ควบคุมเกียร์เมาส์
ขั้นตอนนี้จะอธิบายการควบคุมเกียร์โดยใช้เมาส์ค่ะ ใช้เมาส์บังคับยานผ่านประตูตรงหน้าคุณค่ะ
คือรอบหน้าเราอาจจะฟังจีน่ากันน้อยลงนะจ๊ะ เนี่ย อย่างที่สังเกตคือภาพอะ <laughs> คือภาพมันยังค่อนข้างจะดูโบราณอยู่นะเกมเนี้ย แต่ว่า บอกเลยว่าคือชอบไง มันไม่ผิดหวังอะ ถ้าเป็นคนที่ชอบ มันก็อยู่แล้วเนาะ
คุณบังคับยานตรงไปข้างหน้าสำเร็จแล้วค่ะ
จบแล้ว ค่ะ
ทีนี้ลองขับยานไปทางซ้ายดูบ้าง
ไปทางซ้าย
เลื่อนตัวชี้เมาส์ไปทางซ้ายเพื่อเลี้ยวซ้ายค่ะ
จ้ะ จ้ะ ไป
แต่ถ้าเลื่อนเมาส์เร็วเกินไปจะทำให้ควบคุมเกียร์ได้ยาก
ลุย
เลื่อนเมาส์ช้าๆไปยังจุดหมายปลายทาง
โอเคโอเค คือเกมนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อเสียนะคะ คือถ้าใครที่ยังไม่ชินอะ เล่นแล้วมันจะปวดหัว เพราะว่ามันจะสั่นคลอนตลอดเวลา เหมือนเรากำลังร่องลอยอยู่ในอวกาศจริงๆ อ้าวไป
ตอนนี้มาลองเลี้ยวขวากันค่ะ
ทำอะไรต่อ เลี้ยวขวา
เลื่อนเมาส์ไปทางขวาช้าๆ ผ่านประตูขวามือของคุณค่ะ
โอเคค่ะ ทางขวาช้าๆ ช้าๆ <laughs> ไม่เคยจะช้าได้เลย นี่นะคะ ไอตัวนั้นเป็นเหมือนแบบตัวล็อกเป้า เลื่อนขวาช้าๆ Mission clear
คราวนี้ลองฝึกเพิ่มเพดานบิน
ต่อ
เลื่อนเมาส์ขึ้นผ่านประตูด้านบนค่ะ
โอเคค่ะ ขึ้น อันนี้คือตรงๆเลย เลื่อนดันเมาส์ขึ้นปุ๊บ เครื่องบินของเราก็จะ หงายหน้าเชิดขึ้น แล้วก็ลอยผ่านเข้าไปแบบนี้ ว้าว
คราวนี้มาฝึกลดเพดานบิน
ลง ต่อไปก็ลงสินะ
เลื่อนเมาส์ลงผ่านประตูด้านล่างค่ะ
เลื่อนเมาส์ลง ไป ชวบ ชวบ
ฝึกการลงจอด
จบยัง
กด C ที่ศูนย์เสบียงของแต่ละแผนที่ เพื่อสำรองพลังงาน กระสุน และเชื้อเพลิง ตอนนี้กด C เพื่อลงจอดค่ะ
อันนี้เดี๋ยวอธิบายนิดนึง ก็คือในแต่ละแมปนะคะ คือเป็นเกมที่มีแผนที่แมปเยอะเยอะโว้ย เดี๋ยว <laughs> เรียบเรียงคำก่อน เป็นเกมที่มีแมปเยอะมาก ก็คือจะมีทั้งฝั่งของประเทศนะ ของทางรัฐบาลก็จะมีหลายๆแมป แล้วของกบฏก็จะมีอีกหลายๆแมป ซึ่งทุกแมปอ่ะจะมีจุดที่เป็นจุดเติมเชื้อเพลิง เผื่อบางทีเราบินไปถึง เฮ้ย น้ำมันหมด ตายร่วงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีจุดจอดให้เราเติมเชื้อเพลิง เติมเสบียงได้ ก็คือจะเป็นจุดแบบนี้ เราสามารถบินเข้าไปใกล้ๆนะคะ ล่อนตัวลงต่ำ แล้วก็กดปุ่ม C เห็นไหม มันก็จะปิ้วจอดให้เราอย่างสวยงาม อ่ะ ถัดไปทำอะไร
ตอนนี้เราจะมาฝึกการเคลื่อนที่บนพื้นดินกันค่ะ กด
โอเค
W S A D เพื่อไปยังพื้นที่เป้าหมายตรงหน้า
อ่ะ อันนี้คือวิ่งทั่วๆไป แล้วเวลาหันดูนะ ตึก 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 <laughs> ไม่มีความนุ่มนวลอะไรทั้งนั้น อ่ะ แต่มันอาจจะเป็นเสน่ห์ก็ได้นะของเกมนี้ แต่ถ้าสมมติเราเล่นเป็น A เกียร์นะคะ มันก็จะสามารถหันซ้ายหันขวาหันตรงตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ป้อมอะที่เป็น เหมือน เขาเรียกอะไรอะ ปลายกระบอกปืน สามารถหันกระบอกปืนไปมาได้นะคะ แล้วก็จะนุ่มกว่านี้ อันนี้คือสำหรับพวกเกียร์ที่บินอะ เราก็ต้องหันแบบเนี้ย หันแบบบึ๊บบึ๊บไปมา
ทีนี้มาฝึกลดความเร็วและการหยุดกันค่ะ กดปุ่ม S เพื่อลดความเร็วลงต่ำสุด มาฝึกกันเลยค่ะ กดปุ่ม S แล้วบินที่ความเร็วต่ำสุดเป็นเวลา 3 วินาที
คือ control ตรงนี้นะคะ WASDC พวกนี้เนี่ย คือนอกจากที่สามารถใช้ภาคพื้นดินได้แล้ว ยังสามารถใช้ตอนที่กำลังบินกลางอากาศได้ด้วย ซึ่ง S จะเป็นการลดความเร็ว ฮึบ นี่ อันนี้คือความเร็วต่ำสุด ต่ำ <laughs> อะไร ต่ำสุด คือความเร็วต่ำสุดที่เราสามารถบินได้ ถัดไป
คุณลดความเร็วสำเร็จแล้ว ตอนนี้เราจะมาฝึกหยุดเกียร์กันค่ะ กด B ขณะที่บินอยู่และกด Accept เพื่อหยุด คุณสามารถใช้งาน Inventory และ option อื่น ๆ ได้เมื่อหยุดบิน กดปุ่ม B เพื่อหยุดเกียร์ค่ะ
มาดูกันค่ะ กด B ปุ๊บ อันนี้ก็คือเหมือนกับเวลาเราจอดเพื่อที่จะดูข้อมูลอะไรต่างๆของเรานะคะ ระหว่างอยู่ในแมป มันจะไม่เหมือนพวกเกมRPG หรือเกมเก็บเวลที่ว่าเฮ้ยเดินเดินเดินไปกดเปิดกระเป๋ากดอะไรอันนี้คือถ้าเป็นยานบินเนี่ยเราต้องหยุดจอดก่อนแล้วค่อยกดดูนะคะ ก็สมจริงนิดนึง
ครั้งนี้มาฝึกการเริ่มบินกันค่ะ กด W เพื่อบินขึ้นอีกครั้ง
กด W เพื่อบินขึ้นอีกครั้ง อันนี้เป็นเหมือนกับเร่งความเร็วนะคะ กดไปข้างหน้า เพราะว่าเมื่อกี้ S ก็คือลดความเร็วลงไง
ตอนนี้เราจะฝึกการหลบหลีกพื้นฐานค่ะ กดแป้น A เพื่อเบี่ยงไปทางซ้าย กดแป้น D เพื่อเบี่ยงไปทางขวา เพื่อหลบหลีกอาวุธมาตรฐานของฝ่ายตรงข้าม กดปุ่ม A และ D หนึ่งครั้งค่ะ
ไป A D <laughs> โยกซ้ายโยกขวาเป็นการหลบเวลาโดนฝ่ายตรงข้ามไล่จี้ตูดยิงมานะคะ เมื่อกี้หลบเหมือนกับการยิงของปืนกลธรรมดาละ อันนี้จะเป็นการหลบ missile คือบางที missile เนี่ยมันล็อกเป้าใช่ไหม มันจะวิ่งวืบตามเรามา ทีเนี้ยเราอยากจะหลบ missile เราจะหลบแบบเมื่อกี้ไม่ได้ละ เพราะมันจะชนอยู่ดี การที่จะหลบ missile ได้คือต้องตีลังกาค่ะ หมุน ซึ่งไอการหมุนเนี่ยต้องใช้ mana ก็คือไอตัวเหลืองๆนี่นะคะ SP มาลองดูกัน สมมติ missile บินเข้ามาแล้ว วิว ปุ่ม <laughs> หลบ นี่ติงตองไปปะเนี่ย หมุนขวา ไปให้มันผ่านไป
ฝึกการใช้ booster กด spacebar ค้างไว้ หากใช้ booster ติดต่อกันเป็นเวลานาน เกวัต booster จะลดลงจนหมด คุณจะไม่สามารถใช้งาน booster ได้ชั่วคราว ต้องรอสักพักจึงจะสามารถใช้งาน booster ได้ใหม่ค่ะ
ชั่วคราวนะคะ จะมีการแซวจีน่า ก็คือตรงนี้เกวัต booster เห็นไหม ถ้าเกิดมันเต็มอยู่แล้วสามารถกด spacebar แล้วเราก็จะวิ่งวืบด้วยความเร็วแสงเหนือแสงตรงไหน เนี่ยมันก็จะเร็วกว่าปกติ เห็นไหมคะ แล้วความเร็วตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้น วืบ
ทีนี้มาฝึกหาเป้าและปลดเป้าหมายกันค่ะ
เฮ้ย
เมื่อ monster ปรากฏในวงกลมสีขาวตรงกลาง monster จะถูกล็อกเป้าโดยอัตโนมัติ ลองฝึกล็อกเป้า monster ตรงหน้าคุณดูค่ะ
โอเคค่ะ ให้กดอะไรนะ ล็อกเป้า อ่าฮะ แล้วจะปลดยังไง จำไม่ได้ละ ไปลอง อ๋อ ชิป ล็อกเป้าแล้ว อันนี้คือล็อกเป้า ก็คือให้แถบกลมๆเมื่อกี้อยู่หน้า monster หรือศัตรูของเรานะคะ มันก็จะล็อกเป้าเอง
คุณล็อกเป้าโจมตีสำเร็จแล้วค่ะ ทีนี้มาฝึกปลดเป้าโจมตีกัน ขณะที่ศัตรูอยู่ด้านหลัง กด Shift เพื่อปลดเป้าโจมตี แล้วล็อกเป้าอื่นต่อไป ลองฝึกให้ชำนาญเพราะคุณต้องใช้บ่อยค่ะ
ชิป <laughs> shift ปุ๊บหายเลยจบค่ะ คือจริงๆ shift อะมันก็จะย้ายเป้าแล้วก็ไปล็อกเป้าอื่นแทนนะคะมันก็แค่นั้นแหละ เวลาล็อกเป้าเนี่ยจะสะดวกกับการใช้ missile มากๆ เพราะเราสามารถปล่อย missile ได้เลย แต่ถ้าสมมติเราจะยิงธรรมดาล็อกเป้าไปแล้วไม่เล็งก็ไม่โดนอยู่ดีนะระวัง
ทีนี้มาฝึกติดตั้งไอเทมกันค่ะ
อ้าว วิธีแรก double click นะคะ แล้วก็วิธีที่2คือคลิกแล้วลากไปแปะเอาไว้
ตอนนี้มารู้จักอาวุธมาตรฐานกันค่ะ คุณสามารถดูชื่อจำนวนกระสุนและมาตรวัดความร้อนได้จากข้อมูลอาวุธค่ะ การใช้งานอย่างต่อเนื่องจะทำให้อาวุธร้อนเกินไป ส่งผลให้อาวุธใช้งานไม่ได้ชั่วขณะ คลิกเมาส์ซ้ายเพื่อโจมตีด้วยอาวุธมาตรฐาน ฝึกยิงเป็นเวลา 5 วินาทีขึ้นไปค่ะ
ก็คือดูที่มุมซ้ายบนนะคะ อ๋อ อันนี้เขาไม่มีเป้าให้เรายิง ยิงเลย นี่นะคะ เรากดค้างไว้ก็คือจะเป็นการยิงปืนกล ถ้าเราปล่อยนับ5ใหม่ <laughs> สังเกตดูมุมซ้ายบนนะคะ จะมีจำนวนกระสุนที่ลดลง แล้วก็อาจจะมีเกจวัดความร้อน
คราวนี้
รู้สึกมันจะพูดไปเล่นไปได้ให้เขาพูดไป
มารู้จักอาวุธขั้นสูงกันค่ะ คุณสามารถดูชื่อจำนวน missile และเวลาโจมตีซ้ำได้จากข้อมูลอาวุธขั้นสูง
missile คืออันนี้นะคะ
เมื่อยิง missile ไปแล้ว จะไม่สามารถยิงซ้ำได้จนกว่าจะถึงเวลาโจมตีซ้ำ
อ้าว เฟลเฉยเลย
คลิกเมาส์
อ๋อ คือต้องทำเลยใช่ไหม
คราวนี้
ทำเลย
มารู้จักอาวุธขั้นสูงกันค่ะ
คลิกขวานะคะ คือการยิง missile นะ
คุณสามารถดูชื่อจำ
จบผ่าน คลิกขวา มันจะปล่อยไปทีละ2ลูกเนี่ย ถ้าอย่างเป็นของไอเกียเนี่ย missile มันจะไปละ
เริ่มการฝึกแล้ว ใช้อาวุธมาตรฐานและอาวุธขั้นสูงจัดการ monster 2 ตัวค่ะ
จัดไป2ตัวนะคะ ให้อย่างเงี้ย เป้าอย่างเงี้ย คือมันยังไม่ล็อก ถ้าอย่างเงี้ยปุ๊บ คือยิง missile ได้ตุ้ม อันนี้คือตายยัง ตายแล้ว ไหนลองสิ เขาให้ใช้ เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ เราก็ไปถนัดกด shift วิ่งเร็ว สมมุติเราจะจัดการตัวนี้ ให้กด S นี่อันนี้คือลดความเร็วลงนะ จะได้ยิงง่ายๆ จัดการมันให้หมดเลย
นี่เป็นการสู้รบจำลองเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับต่อสู้จริง เมื่อฝึกสำเร็จครบทั้งหลักสูตรแล้ว โปรแกรมจะมอบรางวัลให้ เพราะฉะนั้น
Quest สุดท้ายแล้ว
ขอให้ทำอย่างเต็มความสามารถ
ไม่ใช่ quest การฝึกฝนสุดท้ายแล้ว
ขั้นแรกจะเป็นการฝึกยิงเครื่องบินทิ้งระเบิดค่ะ
ไปยิงเครื่องบินทิ้งระเบิดนั่นนะคะ จัดไปค่ะ ชูวับชูวับอ๋อเขาก็ยิงเราเหมือนกันนี่หว่า เดี๋ยวนะ ตอนนี้นะคะ เราสามารถที่จะ หันไปหาอย่างเงี้ยแล้วเขาอยู่ไกลๆใช่ไหม เรารอให้มันล็อกเป้าก่อนแล้วก็รัว missile ไปเลย อ้าวเขายิง missile ใส่เราด้วย ไม่ได้หลบด้วยจ้ะ นี่คือกระสุนไม่ถึง คือปืนกลอ่ะมันจะยิงได้ใกล้กว่า missile นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้ามาใกล้ๆเป้าหมายอ่ะ แล้วเราแบบเข้าใกล้ไม่พอจะไม่สามารถยิงปืนกลได้
เยี่ยมมากค่ะ เครื่องบินทิ้งระเบิดก็แค่เรื่องกล้วยๆใช่ไหมล่ะคะ
เยี่ยมมากค่ะขอบคุณค่ะ
ทีนี้มาลองจัดการกับเกียร์ M ดูบ้างค่ะ
เอ็มนี่ป้องกันสูงถึก
เกียร์ M มีระบบป้องกันที่แข็งแกร่งมาก
โอเคค่ะ
พยายามให้เต็มที่ ขอให้โชคดีค่ะ
เราใช้วิธีเดิมแล้วกันนะคะ เพื่อความชัวร์ๆเห็นไหมเขาบินมาละ เรารอจนมันสามารถล็อกเป้าได้แล้วยิง missile ไปเลยค่ะรัวๆ เฮ้ย บังอาจมายิงฉันเหรอเจ้าเอ็มเกียร์ นี่แน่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  จบไป
คราวนี้มาลองโค่นเกียร์ภาคพื้นดูค่ะ
เกียร์เนี้ยเกลียดมากเลยอะจริงๆ
คุณต้องกำจัดเกียร์ A ให้ได้
เวลาเล่นอะ คือเป็นเกียร์ที่ แบบไม่ชอบที่สุดแล้วค่ะเวลาเล่น จริงๆนะ แต่นี้คือเขาเหมือนเขาไม่ยิงเราเลย เราชอบเลยเนี่ยอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นของจริงอ่ะเขาจะยิงมาสอยเราตั้งแต่เราบินเข้าใกล้เขาแล้วแหละ
ตอนนี้คุณจะได้เจอกับเกียร์ที่เร็วที่สุด
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เร็วที่สุดเกียร์ของเรา
นั่นคือเครื่องบินประจันบานเกียร์ไอ การโค่นเกียร์ไอจะยากกว่าเกียร์อื่นๆค่ะ
เจอกับเกียร์เดียวกันนะคะ
เพราะมันว่องไวกว่าทุกเกียร์ที่คุณเจอมา
จัดไปค่ะว่องไว ไหนมาดูซิ
เมื่อยิงเครื่องบินขับไล่นี้ได้ ก็ถือว่าโปรแกรมการฝึกสำเร็จ
ว่องไวแต่ว่าก็บางที่สุดด้วยนะคะ
ขอให้โชคดีค่ะ
บอกเลย ว่องไวแต่ก็บางมากนะคะ มาไอเกียร์ จบไป จบแล้ว หมดเทรนนิ่ง ไหนดูซิได้รางวัลอะไร
Perfect ตอนนี้คุณพร้อมที่จะเป็นนักบินอวกาศแล้วล่ะค่ะ เราส่งรางวัลเมื่อสำเร็จการฝึกให้คุณแล้ว
ไหนดูซิรางวัลอะไรคะ
데카인과 바탈러스인의 재연합이라는 기치를 세운 알링턴 시티 자치정부의 맹공 앞에
อะไรอะ
레드라인 비치와 스타라이트 계곡의
ภาษาอะไรอะ
상대 기지를 점령당해버린
คือตอนนี้นะคะ
아이 젠
คาดว่าจะเป็นการเล่าถึงประวัติ
알링턴 반군의 계속되는 공격과
ของ เกมนี้ ไม่ใช่ประวัติเกมนะคือหมายถึงเป็นเนื้อหาประวัติว่าทำไมนะ
힐 로닌들의 게릴라 그리고 최근 자국으로 나 가는
สองฝั่งนี้เกิดอะไรขึ้นรัฐบาลทำอะไรทำไมฝ่ายกบฏถึง
샤링 측 기어의 움 직임을 주시하고 있 던 아이 제니오 정부는
ได้
계 속되는 일련의 사 건에
ออกมาต่อต้านแล้วทำไมถึงเกิดการสู้รบกัน
매우 당황한 상태.
อ่ะ ระหว่างรอนะคะ ในเมื่อเขาเงียบแล้วเราก็จะพูดแทน เกมนี้นะคะ เป็นเกมที่เพิ่งเปิด Open Beta เมื่อวันที่ 23 เมษายน นะ ซึ่งวันที่น้ำอัดคลิปนี้ก็วันที่ 25
ขอต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ฝึกทหารรับจ้างฟรีสกาค่ะ ทุกคนต้องฝึกปฏิบัติภารกิจที่นี่ก่อนจะทำการเลือกฝ่าย
เฮ้ย
คุณสามารถกดปุ่ม Start เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
โอเคค่ะ
ศูนย์ฝึกทหารรับจ้างฟรีสกาประกอบด้วยโกดังสำหรับไอเทมที่ได้รับจากการตามล่า เป็นศูนย์การฝึกฝนทักษะการต่อสู้มาตรฐาน โรงจัดหาเสบียงให้แก่เกียร์ของคุณ โรงสำหรับทางเข้า เรดาร์มาตรฐาน และเครื่องยนต์ ร้าน skill สำหรับ skill เกียร์ ร้านอาวุธมาตรฐาน และร้านอาวุธขั้นสูง และสุดท้าย ร้านเงินสดค่ะ กดปุ่ม M สำหรับแผนที่เมือง หากต้องการทราบว่าคุณกำลังอยู่ที่ไหน หรือมองหาสถานที่บางแห่งบนแผนที่ สามารถกด M เพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไม่ฟังจีน่าพูดกันแล้วนะ เพราะว่าแต่สำหรับใครที่เฮ้ยไม่ได้ฟังข้ามไปแล้วเงี้ยอยากฟังมาดูคลิปนี้ก็ได้ฟังนะจ๊ะ
ภารกิจเป็นสิ่งจำเป็นของ Air Combat Extreme S Online
เรารู้แค่ว่า ภารกิจกด P เมื่อกี้กด M คือ map
คุณจะปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จเพื่อที่จะผ่าน
นะคะ P นี่ใช้เช็คภารกิจ
พร้อมหรือยังคะ ที่จะหาวิธีทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า
กดปุ่ม take off ก็คือจะวาร์ปออกไป
เมื่อต้องการบินขึ้น ให้กดปุ่ม Take Off ที่อยู่
โอเค
Operator อธิบายเส้นทางสู่การเป็นนักบินที่ประสบความสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะจีน่า
หากมีคำถามสามารถกดปุ่ม FAQ
เฮ้ยนี่ของขวัญ
ด้านขวาล่าง เพื่อเรียกฉันได้ค่ะ
FKQ ขวาล่างอยู่ไหน
จีน่าจะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มความสามารถ
นี่หรอ ไหนวะอ๋อนี่นี่นี่
ขอให้โชคดีค่ะ
Goodbye จีน่า ภารกิจนี้จะสำเร็จเมื่อเริ่มมือเมื่อได้เริ่มต้นทำ แล้วมันทำยังไง อ๋อ ติ๊กถูกคือผ่านเลยหรือเปล่า
ภารกิจสำเร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ตรวจสอบรางวัลใน Inventory ของคุณได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าพึ่งนะคะ เราจะยังไม่ทำภารกิจอะไรตอนนี้นะ เพราะตอนนี้คลิปก็ล่อไป 24 นาทีแล้ว อ๋อ เฮ้ย ได้รางวัลแล้วอะไหนดูซิ ได้อะไรอะ10 war point อ๋อ ก็คือกดแล้วก็จะได้เป็น war point นะคะ อันนี้คือยา อันนี้คือ warp นะคะ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของจรวดที่จะใช้ก็คือเป็นความอลังการ ทำไม แล้วเวลาเราเดินนะ เดินยังไง อ๋อ คลิกซ้ายที่พื้น คือลืมแล้วจริงๆนะ ไม่ได้เล่นนานมากๆ เห็นไหมคะ ไหนอยากเห็นหน้าตัวละครเราจัง ทำยังไงถึงจะเห็นหน้าตัวละคร อ๋อ คลิกขวาเปลี่ยนมุมมองได้ค่ะ คลิกขวาละล่าอย่างนี้เป็นการเปลี่ยนมุมมอง ซูมเข้าไป โอ้โห นมโตจังเลย ตัวนี้นะคะ ถ้าใครส่วนใหญ่บอกเลยนะ ถ้าเห็นตัวละครผู้หญิงตัวนี้นะ ร้อยละ 90 เป็นผู้ชายเล่น พูดเลย แล้วมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละ ไม่ไปไหน ไม่บินออกไปนอกเมือง อยู่แบบนี้ เพื่อดูบางสิ่งบางอย่าง นะคะ <laughs> เอาล่ะ ไปดูชมเมืองกันนิดนึงก่อนที่จะจบคลิปนะคะ คลิกซ้ายคือเดินนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดู ตัวอย่างของ quest นะคะ ก่อนที่จะเลือกฝั่งได้เข้าฝั่งอย่างจริงจัง คืออันเนี้ยที่เรายืนอยู่ตอนเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเลือกฝั่งกันหรือยังนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ เมื่อก่อนที่จะได้เข้าเมืองอ่ะ จะต้องทำภารกิจเลือกฝั่งก่อน พอเลือกฝั่งแล้วถึงจะได้ย้ายไปฝั่งของใครของมัน แล้วหลังจากนั้นก็คือสองฝั่งจะไม่สามารถติดต่อกันได้อีกเลยนะจ๊ะ ไอชื่อเคลื่อนๆน่ารู้สึกเหมือนกับ คิดว่าน่าจะกำลังออกบินแล้วแหละ take off ไปละ โอเค ไอที่อยู่เหนือหัวรูปๆนั่นคือกิลนะคะ เพราะเกมนี้เปิดมาประมาณ 3-4 วันแล้ว เพราะฉะนั้นคนก็เลยเริ่มมีกิลกันแล้ว เมื่อก่อนสมัยน้ำเล่นน้ำก็เป็นหัวกิลนะ บอกก่อน อ่ะ เอาละค่ะ งั้นสำหรับวันนี้นะคะ ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับคลิปแรก แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ จะพามาชมเมืองกัน แล้วก็มาดูทำ quest ให้ดูบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเกมนี้ทำให้ปวดหัวต้องขออภัยด้วยนะ แล้วขอตัวไปทำความรำลึกความหลังกับเพื่อนๆก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชม ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย